สวัสดีค่ะ ผู้ชมทางบ้านค่ะ วันนี้แลนแลนพาเที่ยวพาผู้ชมทางบ้านมาอยู่ที่นี่ค่ะ เป็นโกดังสินค้าญี่ปุ่นนะคะ โคจันจิราชบุรีค่ะเผอิญว่าขับรถผ่านค่ะ ขับรถผ่านตรงนี้จะเป็นโกดังสินค้าญี่ปุ่นนะคะ เสื้อผ้านำเข้าจากญี่ปุ่นเกาหลีนะคะ เสื้อผ้ามือสองค่ะ จุดนี้จะมีทั้งเสื้อผ้าแล้วก็รองเท้าค่ะ ส่วนด้านนู้นจะเป็นของใช้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านเข้ามาดูตรงนี้ก่อนค่ะ ตรงนี้จะเป็นผ้ากันเปื้อน อันนี้เป็นผ้ากันเปื้อนนะคะ สำหรับพ่อค้าแม่ค้าค่ะ ตรงนี้ ราคา 59 บาท ราคา 59 บาทค่ะ ผ้ากันเปื้อน แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น โอ้ จะมีเสื้อผ้าอยู่หลากหลายชนิดนะคะ ตรงนี้จะเป็นเสื้อยืดค่ะ ตัวละ 39 บาท 3 ตัว 100 บาทค่ะ อันนี้จะเป็นเสื้อยืด ผ้ายืด ด้านนู้นก็จะมีเสื้อขาว มีหมวกสุภาพบุรุษ ด้านนี้ก็จะมีหมวก และนี่ก็จะเป็นกางเกง ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นเสื้อแฟชั่น ต่างๆค่ะ ราคา 3 ตัว 100 บาท ตรงนี้ก็จะเป็น อะไรเนี่ย รัดทรงเหรอคะ และด้านนี้ก็จะเป็น กางเกงขาสั้น เกงขาสั้น ใส่นอน นี่ก็จะเป็นเสื้อยืด ด้านนี้ก็จะเป็น เสื้อแจ็คเก็ต ผู้ชาย มีทั้งผู้ชาย มีทั้งผู้หญิงค่ะ สำหรับผู้ชาย สำหรับผู้หญิง ผ่านไปผ่านมาแวะได้นะคะ อยู่ริมถนนเลยค่ะ โกดังสินค้ามือสองค่ะ เสื้อผ้ามือสองของญี่ปุ่นของเกาหลีค่ะ ตรงนี้จะเป็นชุดว่ายน้ำนะคะ ชุดว่ายน้ำ 39 บาท 3 ตัว100เหมือนกันค่ะ ตรงนี้จะเป็นอะไรชุดนอนอ่ะ นี่จะเป็นชุดนอน
ไม่ต้องไม่ว่าจะได้เรียนก็อยากทำให้พ่อแม่มีวิชาพละได้ อยู่บ้านก็อยากช่วยพ่อแม่ได้มากขึ้น อยากช่วยพ่อกับแม่ทำงานได้บ้าง ไม่ใช่พ่อแม่มาดูแลตลอดเวลา
ไปดูด้านนู้น เป็นกระโปรง เสื้อผ้ามือสองของเกาหลีของญี่ปุ่นนะคะ ผ่านไปผ่านมาแวะนะ อยู่ริมถนนเพชรเกษมค่ะ จังหวัดราชบุรี ขาเข้านครปฐมอยู่ซ้ายมือนะคะ แต่ว่าถ้ามาจากกรุงเทพเข้าจังหวัดราชบุรี อยู่ขวามือค่ะ สังเกตให้ดี ตรงนี้จะเป็นเสื้อผ้าสุภาพสตรี
น้องมีกระจกไหมอ่ะ
กระจกอยู่ตรงกลางครับ
ตรงกลาง
เสากลางครับ
ตรงนี้จะเป็นเสื้อขาว เสื้อขาวก็จะมีหลายแบบ ส่วนตรงนี้ อันนี้จะเป็นตัวละ100 บาท อันนี้จะเป็นผ้าใหม่นะคะ เป็นเสื้อใหม่ มีเสื้อผ้าให้เลือกเยอะนะคะ แต่ว่าด้านในเขาเปิดเพลงค่ะ เราก็เลยเดินเข้าไปด้านในไม่ได้นะคะ แต่เสื้อผ้ามีเยอะมากเลยค่ะ มีหลากหลายแบบหลากหลายชนิดให้เลือกค่ะ เสื้อผ้าสุภาพสตรี เสื้อผ้าสุภาพบุรุษนะคะ และส่วนตรงนี้จะเป็นรถไฟฟ้าค่ะ นำเข้าจากญี่ปุ่นนะคะ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นรถจากญี่ปุ่นค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านนู้นค่ะ เป็นสินค้ามือสองจากญี่ปุ่นนะคะ เป็นโกดังมือสองเลยค่ะ อยู่ริมถนนเพชรเกษมนะคะ ก่อนถึงจังหวัดราชบุรีค่ะ จะมีสินค้าให้เลือกเยอะเลย เป็นถ้วยชาม เป็นรองเท้า โอ้ยมีเสียงเพลงอีกแล้วค่ะ แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ คันเบ็ดตกปลานะคะ อุปกรณ์สำหรับ การตกปลาค่ะ ผ่านไปผ่านมาแวะมาได้นะคะ วันนี้เรามาวันธรรมดานะ ผู้คนก็เริ่มมาแล้ว เรามาถึงที่นี่ 10 โมงกว่าค่ะ ขับรถผ่านค่ะ ก็เลยแวะมาเก็บภาพให้กับเพื่อนๆหน่อย อันนี้จะเป็นกระเป๋า เป็นกระเป๋า สินค้ามีให้เลือกเยอะอยู่ค่ะ มีเวลาก็มานั่งคัดนั่งเลือกกันค่ะ อันนี้เป็นอะไรคะเนี่ย ผ้าห่มอะ เป็นผ้าห่ม อันนี้จะเป็นผ้าม่าน ถ้ามีเวลามานั่งคัดกันได้เลยค่ะ อันนี้เป็นอะไรเนี่ย <laughs> อันนี้เป็นทีสติง สำหรับเด็กผู้หญิง สำหรับน้องๆสุภาพสตรีค่ะ ทีสติง อันนี้ของใหม่นะคะ ของยังไม่ได้ผ่านการใช้นะ เป็นทีสติงแบบนี้ค่ะ สินค้ามีเยอะค่ะ บอกเลยว่าสินค้ามีเยอะ มาคัดกันได้ถ้ามีเวลานะ สินค้าญี่ปุ่นมือสอง อันนี้ก็จะเป็นตุ๊กตาญี่ปุ่น ด้านโน้นค่ะในตู้ ด้านนี้ก็เช่นเดียวกัน มีตุ๊กตาญี่ปุ่น นี่ไหมคะ มีกีตาร์มือสองด้วย ตรงนี้จะเป็นถ้วย ใส่น้ำซุป ก็จะเป็นชาม ด้านนี้ก็จะเป็นแจกัน ข้างในนี่ก็จะเป็นจาน แล้วก็เป็นหม้อ หม้อก็มีให้เลือกหลายชนิดเช่นเดียวกันค่ะ
อ๋อพวกเนี้ย
ด้านนี้เป็นอะไรคะเนี่ย
มันน้อยหมดเลยครับขีดละ8 บาท โลละ80ครับ อันนี้มี มีแค่นี้ ตรงนี้ใช่ไหมฮะตรงนี้เดี๋ยวต้องเดินตรงนะถ้าตรงนี้ไม่มีต้องเดินโซนตรงโน้นนะ ไม่รู้ว่ายังพอมีหรือเปล่า
อ๋อนี่ชั่งกิโลใช่ไหมคะ
ครับผมคุณกิโล
อ๋อ โลละ80 บาท
ครับผม
สวยๆนะคะ จานชามสวยๆดูค่ะ ตรงนี้จะชั่งน้ำหนักนะคะ กิโลละ80 บาทค่ะ ใบหนึ่งก็น่าจะตกอยู่ที่ประมาณ 30-50 บาท 30-50 บาทค่ะ ตอนนี้ก็จะเป็นหม้อ มีกาน้ำร้อนด้วย มีให้เลือกเยอะค่ะ นี่เห็นไหม กาสีแดง กาน้ำร้อน ผ่านไปผ่านมาแวะมาค่ะ โกดัง ญี่ปุ่นมือสองค่ะ สินค้ามีให้เลือกเยอะ ด้านนี้ก็จะเป็นแก้ว โบราณดีค่ะ มีแก้วสวยๆ เห็นไหม เนี่ย นี่ดูสิ แก้วบรันดี เห็นไหม น่ารักมาก ดูค่ะ ดูแก้วใบน่ารักมากเลย ราคาก็ไม่แพงนะคะ แก้ว ราคาเริ่มต้นที่ 10 บาทค่ะ มีหลายไซส์หลายขนาดหลายราคาให้เลือก ตรงนี้เป็น โคมไฟหลอดไฟค่ะตรงเนี้ย สวยจังเลยเนี่ย นี่ใช้งานได้นะคะเนี่ย เป็นจานโคมไฟ ตรงนี้เราอยู่จังหวัดราชบุรีค่ะ เรากำลังจะเดินทางกลับบ้านนครปฐมแล้วก็ตรงนี้ค่ะเลยราชบุรีมาหน่อยนึง จะอยู่ซ้ายมือนะก่อนเข้านครปฐมค่ะ ก่อนถึงแยกบ้านโป่ง แวะมากันได้ค่ะ ท่านใดผ่านไปผ่านมา รองเท้าหนังดู ราคา โอเคนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมอยู่เป็นเพื่อนกันจนจบคลิปค่ะ ตามกันต่อ EP ต่อไปนะคะ ตามชมค่ะ ว่าเราจะพาเพื่อนๆไปที่ไหนกันอีกค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ